ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกนี้ครับ
มิสเวียดนาม มิสเวียดนามสวยไหม
สวยสิ เนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งเหรอ
เออ
เออ
มีโอกาสได้คุยอะไรกันบ้างไหมเมื่อกี้
คุยกันนิดหน่อยครับ เขาบอกว่าเขาชอบทางทางเกาหลี
อ่า
เขาเคยไปร่วมงานที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เคยร่วมงานที่ไทยบ้าง
อ่าเป็นไงฮะเจอเจอเราหนุ่มไทยอย่างเรา
ครับ เขาก็บอกว่า you famous เหรอ อะไรเงี้ยเห็นแฟนคลับถ่าย เราก็บอกว่าไม่หรอกครับ ปกติ
อ่
อ่าคนอื่น คนอื่นเขาดังกว่านี้เยอะอ่า
า
แค่นี้แหละ ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนหน่อยเต้ยสำหรับใครที่อยากจะมาจัดถึงวันไหนคะ
ใครที่อยากใครอยากจะมานะครับ ก็ จัด ไว้กลางกรุงนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ของทุกอย่างเลยสินค้าอาหารของเวียดนามนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เดือนนี้นะครับรีบมากันเยอะๆนะครับ
เต้ยถามถึงเรื่องทวิตเตอร์ที่เต้ยทวีตว่าแบบ
เออ
คนที่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบมีอะไรมากระทบใจเราหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีครับ ผมแค่ไปเห็นบทความนี้แล้วมันแบบ เออ คนสมัยนี้เขาชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเนาะแทนที่เขาจะแบบใส่ใจเรื่องตัวเองให้มากขึ้นอ่าเอาเวลาที่ไปใส่ใจเรื่องคนอื่น เอามาทำ เหมือนพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น ดีกว่าไปยุ่งเรื่องของคนนู้นคนนี้แล้วก็ไปเมาส์ต่ออะไรอย่างนี้ เราควรจะทำในหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดก่อน
เออ
แล้วมันก็ตรงผมก็ชอบก็เลยเอามาลงแค่นั้นไม่มีอะไร
จริงๆมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับตัวเราป่ะคะเหมือนกับคนรอบตัวหรืออะไร
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เคยเกิดกับเราไหม
ไม่มีไม่ไม่มีครับ แต่แค่แบบเคยเจอเคยเห็นดีกว่าเรียกว่าเคยเห็นดีกว่า เคยเห็นแบบคนชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นชอบไปเมาส์มอยชอบไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราทำไมเราแบบ ทำไมเราต้องแบบมองคนในแง่ลบตลอดทำไมเราไม่มองลองแบบ มองตัวเองดูบ้าง หันกลับมองตัวเองดูบ้างในว่าตัวเองควรพัฒนาจุดจุดไหนเป็นอะไรยังไงในข้อเสียอะไรบ้าง แล้วก็พัฒนาดีกว่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเสียเวลาเปล่า
อ่า
เป็นไงบ้างพอพอทวิตไปมันมี feedback กลับมายังไงบ้างคะ
ก็มีบางคนก็ร้อนตัว <laughs> ไม่รู้ บางคนก็ร้อนตัวนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครร้อนตัว ต้องไปดูเอา
แต่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครแน่นอน
<laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร คนอย่างผมจะไปมีปัญหาอะไรกับใคร
อ่า
ใครมาผมก็ขอโทษครับ
อ่า
นอบน้อมจะตายแหม
เพื่อนเพื่อนรอบตัวถามไหมเต้ยเพื่อนเพื่อนรอบตัวถามไหมทวิตไปขนาดนั้นไม่มีเลย
อะไรนะครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับ คนเหนือก็ทวิตกัน
อ่า
พี่ผมก็ทวิต เอ่อ พี่ปั้นจันอะไรเงี้ย โอ้ยหลายคนเขาก็ทวิตไปเรื่อยๆครับ
แฟนคลับล่ะ
แฟนคลับก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า
เราก็บอกไม่ได้เป็นอะไรครับ ก็แค่เจอบทความนี้ที่มันแบบ มันโดนใจ แล้วก็มันมีเยอะนะ ตามจริงแล้วผมโพสต์เรื่อยๆเลย
อ่าอ่า
ในทวิต แต่ก็แบบ ทวิตเนี้ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะโดนใครๆหลายๆคน
คนอ่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนใคร
อ่ามีคุณร้อนตัว
พอยุคโซเชียลด้วยหรือเปล่าคะเต้ยเต้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยความเป็นส่วนตัวของคนเรามันลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันก็มีส่วนนะ มันก็มีส่วนนะ แล้วยิ่งอาชีพผมด้วยอ่าเป็นศิลปินนักแสดง ก็จะยิ่งถ้าคุณออกจากบ้านไป คุณก็เป็นคนสาธารณะแล้ว เราก็จะพร้อมที่จะแบบ แต่เราก็แต่จริง ๆ แล้วชีวิตผมเองก็เป็นคนธรรมดาคนคนหนึ่งแหละ ที่พอไม่ได้ทำงานเสร็จ ผมก็ใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะกางเกงยีนเดินออกไปเที่ยวนอกบ้านเป็นคนใช้ชีวิตปกติครับ ก็อยากจะให้คนมองกันมากกว่า
โอเคนะ
เหมือนมันประจวบเหมาะกับที่น้าเน็กออกมาบอกว่าดาราขายความเป็นส่วนตัวของตัวเอง
ไปแล้ว
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นมุมมองของน้าเนาะ ผมก็เคารพในการในความคิดเห็นของน้า แต่แต่ละคนซึ่งมีความคิดเห็นแตกต่างกัน อ่าในความคิดเห็นของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน มันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดไปนู่นนี่นั่นได้ครับ
อืมเราเราได้ฟังสิ่งที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ฟังนะฟังฟัง
เอาสิตัวแฟนแล้วเหรอ
แต่ผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ไม่เห็นด้วย บางคอมเมนต์ก็เห็นด้วย ซึ่งซึ่งมันก็ แต่แต่อย่างที่พูดไปเราก็เป็นมนุษย์คนคนหนึ่งเหมือนกัน เราก็มีมุมส่วนตัวของเราเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ได้จะปกปิดไม่ได้แบบห้ามใครอย่างเช่น ถ้าเวลาผมไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้ามีคนขอถ่ายรูปผมก็โอเคถ่ายได้ครับเดี๋ยวขอกินตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ เพราะว่ามันแบบอาจจะมีอะไรติดฟันหรือเปล่าขอเช็คก่อนแป๊บนึงอะไรเดี๋ยวมันไม่ดี
อ่ะเต้ยอย่างก่อนหน้านี้เราออกมายอมรับว่าเรามีคนที่คุยอยู่มันก็เลยทำให้แฟนคลับบางคนแบบรู้สึกแบบเสียใจยังอยากให้เราจิ้นกับเชียร์อยู่
ทำไมก็ต้องเสียใจด้วยอ่ะ
อ่า
เขาก็ยังยังอยากให้มีกระแสจิ้นกันอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆแล้วเรื่องกระแสจิ้นน่ะ มันอยู่ที่แฟนคลับผมว่านะมันอยู่ที่แฟนคลับเพราะว่า แฟนคลับน่ะเขาจะรักที่ความเป็น ตัวเต้ย พงศกรมากกว่า
อ่า
ไม่ว่าผมจะจิ้นกับใครนู่นนี่นั่นยังไงแฟนคลับเขาก็ยังรักผมที่เป็นเต้ย พงศกรเพราะว่าผมเองก็ต้องได้ไปเล่นกับนักแสดงอีกหลายๆคน ซึ่งเขาก็ต้อง ยอมรับแล้วก็รักในความเป็นตัวตัวผมผมก็เป็นเต้ยคนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง น่ารักกว่าเดิมแค่นั้นแหละ
เรากลัวไหมพอพอว่าเรา
โอ้โหชมตัวเองนะ
อ่า
พอเราออกมาเปิดตัวว่าเรามีคนที่คุยเรากลัวว่าจะส่งผลกระทบกับเขาไหมอะไรเงี้ย
ผลกระทบต่อใครนะครับ
ต่อคนที่เราคุยด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ครับเข้าใจครับเขาเข้าใจครับแล้วเขาก็เขาเข้าใจดีกว่าเรียกได้ว่าเข้าใจดีกว่าเราก็เราก็ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะไรเราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป
ไม่ได้เป็นห่วงว่าเขาจะโดนถล่มจากกลุ่มแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างนี้
เอ่ออันนี้ผมก็เป็นห่วงนะผมก็ให้เกียรติเนาะผมก็ให้เกียรติเขาเหมือนกันผมก็
อ่า
ถ้าใครจะทำอะไรเขาหรือว่าอะไรผมก็ยินดีพร้อมที่จะปกป้อง
อ๋อ
พร้อมที่จะพูดคุยเพราะว่าผมเองก็มีน้องสาวเหมือนกัน
อ่า
ถ้าใครมาพูดไม่ดีกับน้องสาวผมหรืออย่างเช่นแบบมีนักแสดงผู้ชายที่จะเข้ามาคุยกับน้องสาวผมสมมุตินะ
อืม อ่าสมมติสมมติ
น้องสาวผมไม่ได้สวยอะไรมากหรอกเออส่มมติสมมติถ้าน้องสาวผมผมก็ต้องการคนผู้ชายคนที่ให้เกียรติผู้หญิงเหมือนกัน
อา อืม
ใช่ผมเองก็จะให้เกียรติเขาเหมือนกัน
อืม
อันนี้คือไม่ใช่เหตุผลที่เต้ยไม่เปิดตัวสักทีใช่ไหมคะ
อืม
เรียกได้ว่าเขาเองก็เป็นคนนอก
อ่า
อย่างที่ผมบอกไป ก็อยากให้เขาแบบไม่อยากมายุ่งกับ วงการนี้
อืม
อยากให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขาต่อไป
อืม
ส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะโฟกัสเรื่องงานก่อน
อ่า
ตอนนี้ก็ถ่ายละครก็เจ็ดวันก็หนักเหมือนกันเลยก็ห่างหายจากการสัมภาษณ์แบบนี้มาสักพักหนึ่งเลย
เออ เขาก็เขาก็เข้าใจดี
ครับ เขาก็เข้าใจดีครับเขาเข้าใจดีเขาก็ใช้ชีวิตเราแต่เราก็ใช้ชีวิตปกติครับก็ยืนยันก็ปกติไม่ได้ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดอะไรครับ
อืม อืมไปไหนมาไหนก็ควงคู่กันปกติ
ไปไหนปกติครับชีวิตปกติกินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เล่นกีฬา
อืมแต่ลงรูปคู่ได้หรือยัง
อะไรนะครับ
ลงรูปคู่ได้บ้างยัง
ให้เขาเป็นส่วนตัวดีกว่า
อ่า
แล้วเขาลงรูปคู่กับเราบ้างไหม
ก็เป็นส่วนตัวดีกว่า เป็นส่วนตัวดีกว่าอันนี้
อ่า
<laughs> ใช่
ก็มีเนี่ย
ใช่
มีคนเห็น
อาจจะเป็นแม่ก็ได้นะอาจจะเป็นน้องก็ได้ต้องต้องดูดีๆก่อนไม่ใช่ไปทักเอ้าน้องอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนน้องอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ้าว อืม อ่าอ่า โอเคนะโอเคเต้ย